จังหวัดพิจิตรมีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ ทิศเหนือติดกับจังหวัดพิษณุโลก ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศใต้ติดกับจังหวัดนครสวรรค์ และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดกำแพงเพชร มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน เป็นผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ปัจจุบันผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในจังหวัดพิจิตรไม่ได้ประกอบอาชีพ อาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับบุตรหลานเลี้ยงดู รองลงมาคืออาชีพเกษตรกรและรับจ้าง ในปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินภารกิจตามแผนงานบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ โดยจัดทำโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุ เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระให้ผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพที่ตรงตามความเหมาะสมกับวัยหรือความต้องการในท้องถิ่นชุมชน และได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม รวมทั้งได้รับการเสริมสร้างภาวะทางร่างกาย จิตใจ ตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของตนเอง นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งมีการสำรวจผู้สูงอายุที่ต้องการประกอบอาชีพในพื้นที่อำเภอดงเจริญ และดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรการทำกระเป๋าผักตบชวาลายเม็ดมะยม ให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เพิ่มศักยภาพการฝึกอาชีพให้ชุมชน บ้านห้วยน้ำโจร หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยร่วม อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ภายหลังจากการฝึกอบรม ได้มีการติดตามรายได้เพิ่มในแต่ละเดือน พบว่ากลุ่มเป้าหมายดังกล่าว มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทต่อเดือนต่อคน สอง กิจกรรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้สูงอายุด้านการทำตลาดออนไลน์ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด โดยคัดเลือกผู้สูงอายุที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระ สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และมีทักษะพื้นฐานในการใช้สื่อออนไลน์ และดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตร การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร กิจกรรมดังกล่าวมุ่งเน้นให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าสินค้า ด้วยแนวคิดการพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์ การพัฒนาและออกแบบบรรจุภัณฑ์ เทคนิคการถ่ายภาพสินค้าเพื่อใช้ในการโฆษณา การใช้งานแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซสำหรับจำหน่ายสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ การถ่ายทอดสดไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อให้ผู้สูงอายุนำไปประยุกต์ใช้งานตามความถนัด โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากร วัสดุอุปกรณ์ และสถานที่จัดฝึกอบรม จากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม ภายหลังการฝึกอบรม สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตร ยังคงให้การสนับสนุน แนะนำการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อเพิ่มรายได้ในการประกอบอาชีพของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งติดตามการมีรายได้เพิ่มในส่วนที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ
ค่ะก็ก็นี้ขอขอบคุณจัดหางานจังหวัดพิจิตรนะคะที่ให้การอบรมผู้สูงอายุ จากการที่พวกเราได้มาอบรมเนี่ยได้ความรู้มากเลยค่ะ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพแล้วไปส่งเสริมอาชีพของเราให้ดีขึ้น ได้ขายที่อย่างมีคุณภาพแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น อยากให้สำนักงาน ในปีต่อไปขอให้จัดแบบนี้อีกค่ะ
ขอบคุณสำนักงานจัดหางานของจังหวัดพิจิตรที่มาเปิดโอกาสให้ผมผู้สูงอายุได้มีความรู้ แล้วก็ได้ รู้จัก พรรคพวก เพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็อยากจะให้จัดอย่างนี้ต่อไป
การดำเนินโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ผู้สูงอายุได้ประกอบอาชีพตามความเหมาะสม มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น มีรายได้เลี้ยงดูตนเอง ลดภาระการพึ่งพิง และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของจังหวัดพิจิตรได้อย่างภาคภูมิ